同学们好，我们又来见面了。这节课的内容就是打招呼。我们怎么用中文打招呼的呢？那来吧，我们开始学第一课。你好。สวัสดีค่ะ พวกเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ คือการทักทายเป็นภาษาจีนค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มเรียนบทที่ 1 กันเลยนะคะ บทที่ 1 มีชื่อว่าหนีห่าว สวัสดี แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาร้องเพลงหนีห่าวกันก่อนค่ะ
你好 สวัสดี
你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友，我们是朋友。
你好 สวัสดี
你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友，我们是朋友。你好，你好，我们来见面。你好，你好，我们是朋友。你好，你好，我我们来见面。你好，你好，我们是朋友，我们是朋友。
คำทักทายในภาษาจีน วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่า นอกจากคำว่าหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีแล้ว ก็ยังมีคำอื่นๆที่สามารถใช้ทักทายในภาษาจีนได้อีกเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยหนีห่าวหนีห่าวสวัสดีหนินห่าวหนินห่าวแปลว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ แต่จะใช้กับผู้ที่มีความอาวุโสกว่าเราหนีเมิ่นห่าวหนีเมิ่นห่าวแปลว่า สวัสดีพวกคุณ ใช้ในกรณีที่มีคู่สนทนามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปค่ะ大家好大家好แปลว่า สวัสดีทุกๆคน ใช้เวลาที่ทักทายคนจำนวนมาก เช่น การออกไปพูดหน้าชั้นเรียนเป็นต้นค่ะ早上好早上好แปลว่า สวัสดีตอนเช้า หรืออรุณสวัสดิ์นั่นเองค่ะ晚上好晚上好สวัสดีตอนเย็น晚安晚安ราตรีสวัสดิ์谢谢。
读一读มาฝึกอ่านกันค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ老师老师คุณครู 2. 你好你好สวัสดี 3. 你们好你们好สวัสดีพวกคุณ 4. 大家好大家好สวัสดีทุกคน 5. 再见再见ลาก่อน 6. 谢谢谢谢ขอบคุณ เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันค่ะ กติกาในการเล่นนะคะ ข้อที่ 1 คุณครูจะอ่านคำศัพท์ที่ปรากฏขึ้นในภาพค่ะ 2. ให้นักเรียนเลือกคำตอบให้ตรงกับคำศัพท์ภาษาจีน 3. คุณครูจะให้เวลาในการคิด 5 วินาที และคุณครูจะเฉลยหลังหมดเวลาค่ะ หมายเหตุนะคะ นักเรียนไม่ต้องทำลงสมุดนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คำแรกนะคะคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อเหล่าซือแปลว่านักเรียนหรือว่าคุณครูคะ เฉลยคำตอบคือ คุณครูค่ะ ข้อที่2นะคะคำนี้อ่านว่าหนีห่าวหนีห่าวนักเรียนคิดว่าคำว่าหนีห่าวแปลว่า สวัสดี หรือว่าสบายดีคะ ไปค่ะจับเวลา5วินาทีค่ะ เฉลยคำตอบคือ สวัสดี ข้อที่3ค่ะคำว่าจ่ายเจียนจ่ายเจียนนักเรียนคิดว่าแปลว่าอะไรคะระหว่างขอบคุณกับลาก่อนค่ะ เฉลยคำตอบคือ ลาก่อน คำสุดท้ายนะคะคำที่4อ่านว่าเซี่ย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 นักเรียนคิดว่าแปลว่าลาก่อนหรือขอบคุณคะ เฉลยนะคะคำตอบคือ ขอบคุณนั่นเองค่ะ เจียชูล่ะจบเกมแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ไหมเอ่ย นักเรียนคนไหนทำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเปิดเรียนนะคะ เราจะมาเรียนพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ你好你好แปลว่า สวัสดี老师老师คุณครู你们好你们好สวัสดีพวกคุณ大家好大家好สวัสดีทุกคน再见再见ลาก่อน谢谢ขอบคุณ谢谢ขอบคุณ เป็นยังไงกันบ้างคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องการทักทายเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ ค่ะ นักเรียนนะคะ เวลาเจอคุณครูหรือเพื่อนๆนะคะ ตอนเปิดเรียนก็อย่าลืมทักทายกันเป็นภาษาจีนนะคะ อย่าลืมคำว่า你好你好สวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ再见。